สวัสดีจ้า วันนี้ป้านุชก็จะมาตำ เมนูตำส้มตำนะคะทุกคน ป้านุชจะตำแบบเผ็ดนะคะทุกคนจ๋า ป้านุชก็จะใส่พริก5 เม็ดนะคะ แฟนไม่ทานด้วยนะป้านุชคนเดียวเนาะ ป้านุชก็ได้เตรียมมะนาวนะคะทุกคนไม่ใส่หมดนะ ป้านุชชอบมะนาวสีนี้นะคะทุกคนจ๋ามะนาวแป้นเนาะ อันนี้ไม่ใส่นะคะ แล้วก็จะใส่ มะเขือเทศนะคะ1ลูกแล้วก็มีชูรสนิดหน่อยนะคะทุกคนหมดแล้วนี่ <laughs> ชูรสเหลือหน่อยหนึ่งยังไม่ได้เติมนะคะ แล้วก็มีปลาร้านะคะทุกคนจ๋าเตรียมพร้อมนะคะปลาร้านี้เป็นตอนเลยทุกคนปลาร้าเอามาจากเมืองไทยเนาะ อันนี้ป้านุชก็จะตำน้ำพริกแล้วนะคะทุกคนจ๋าใส่กระเทียมไป3 กีบนะคะ นี่ป้านุชก็จะตำเลย ตำไปเลยจ้า พริก5 เม็ดนะคะ พริก5 เม็ดนี้ก็เผ็ดแล้วเนาะกระเทียม3 กีบ ป้านุชใส่น้ำตาลทรายลงไปด้วยนะที่ขาวๆเนี่ย แล้วก็ชูรสนิดนึงเนาะตำให้มันเข้ากัน เดี๋ยวป้านุชก็จะใส่น้ำปลาแล้วก็ปลาร้านะคะ ไม่มีปูนะคะทุกคนแต่ไม่ใส่ปูเนาะ ขนาดไอนะเนี่ย <laughs> ขนาดไอ ป้านุชยังจะใส่ปลาร้านะคะทุกคนจ๋า อันนี้ตำพริกเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวป้านุชก็จะเข้าไปปรุงเครื่องเลยทุกคน เดี๋ยวป้านุชก็จะใส่ปลาร้าไปด้วยไอก็ไม่เป็นไร วันนี้อยากนะทุกคน เพราะไอมานานมากทุกคนจ๋า ไอมาเป็นเดือน2 เดือนและไม่หายนะทุกคนก็จะใส่ปลาร้าลงไปเลยนะทุกคนจ๋า ไม่สนแล้วเนาะเพราะว่า มันเกินเวลาที่อยากจะทานปลาร้านะคะ นะคะทุกคนป้านุชก็เอาปลาร้าใส่ลงไปแล้วป้านุชก็ตำเกรงเกรงเกรงเลยนะคะทุกคนจ๋าเดี๋ยวจะเอา มะนาวใส่นะคะแล้วก็ใส่เครื่องไปพร้อมเลยเนาะ นี่นะคะทุกคน ป้านุชก็จะเอาลงมาตำข้างล่างนะ มันสูงทุกคน สูงเกินไปเนาะ ข้างบนมันสูงป้านุชก็เลยเอาลงมาข้างล่างซะเลย นี่นะคะทุกคน ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวก็จะรู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยทุกคนจ๋า ป้านุชไม่ได้ตั้งกล้องนะคะทุกคนใช้มือเดียวนะทุกคนจ๋า เสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่ ตำแรกไม่ได้นะคะ เพราะมันไม่ใช่มะละกอเนาะมันเป็น โคราบิดนะทุกคน ลูกโคราบิดก่อน แครอทนะคะทุกคนจ๋า นี่นะคะทุกคนจ๋าหน้าตาน่าทานนะ เดี๋ยว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว นี่เดี๋ยวจะใส่จานเลยนะคะทุกคน อร่อยยั่วๆเหมือนเดิมนะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน ส้มตำของป้านุช อร่อยยั่วๆนะคะทุกคนจ๋าดูนะคะหน้าตาน่าทานนะคะทุกคน นี่นะคะ คนเดียวจ้า อร่อยยั่วๆเหมือนเดิมนะอันนี้ของแฟน มาทานข้าวกับป้านุชนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวป้านุชก็จะจบคลิปสั้นๆนะคะ เมนูส้มตำของป้านุชก็แซ่บๆอีกแล้วนะคะทุกคนจ๋าไหนลองชิมดิ เอาอะไรมาแล้วก็ไม่ยอมทุกคน <laughs> ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายนะคะรักนะจุ๊บจุ๊บเฮโด